แจ็ครัสเซลนะครับผม
ค่ะ
marking สวยๆเลย ชุดนี้จะเป็นขาวล้วนด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็มีโมเช่เข้าที่ตาน้อง
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ครับสุนัขทุกตัวของทางฟาร์มเราเหมือนเดิมครับ มีการประกันสุขภาพให้เหมือนเดิม ประกันหน้าสั้นครับ อายุจริง
ค่ะ
3 เดือนนะครับ
อ๋อ 3 เดือน
อายุจริง 3 เดือนได้เลยตัวนี้ครับผมฟันเต็มปากแล้ววัคซีน
ค่ะ
2 เข็มแล้วครับน้องน่ารักครับ ตอนนี้อายุประมาณ60 วันครับขี้เล่นสไตล์ขี้เล่นบุกบุกลุยลุยเลี้ยงง่ายนะครับ
อา ค่ะ
ส่วนตัวเขาจะเป็นสีเทาหมดเลยแล้วก็ถุงเท้าจะเป็นสีออกน้ำตาลกลีบบัว
ตรงเท้าอะนะ
ใช่ครับ มีถุงเท้าสี่ข้างเลยน่ารักครับผม
อา <laughs> มีถุงเท้า
ซื้อช่วงนี้แถมทองด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสุนัขที่ร้าน Nutty Babydog ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชุดนี้นะครับเป็นชิวาว่าขนยาวนะครับผม
ค่ะโอ้
อันนี้น้องยังเด็กอยู่ครับเพิ่งมาเลย
ค่ะอ๋อ เพิ่งมา
ใช่ครับจะมีเป็นสี
กำลังน่ารักเลย
black tan แล้วก็แฟนซีนะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ น้องน่ารักครับ ตอนนี้อายุประมาณ60 วันครับ
60 วัน
เกือบเกือบ60 วันใช่ครับผม
เขาเป็นคอกเดียวกันเหรอคะพี่
ชุดนี้เป็นพี่น้องกันครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับน่ารักทุกตัวครับ เป็นชิวาพันธุ์ขนยาว
เกือบๆ 60 วันได้รับวัคซีนหรือยังคะเนี่ย
อันนี้1เข็มครับถ่ายพยาธิแล้ว
อ๋อ 1 เข็ม
ทุกตัวของร้านเราเหมือนเดิมครับ ทุกตัวจะต้องมีวัคซีน เพราะว่าเรามีการประกันสุขภาพให้ลูกค้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วไซส์นี้สามารถส่งต่างจังหวัดได้ไหมพี่หรือ
ส่งได้ครับ ถ้าภายในประเทศส่งได้หมดครับ ตอนนี้เหมือนเดิมเลยครับ
ค่ะ
ทุกจังหวัดส่งได้ครับ มีรถประจำวิ่งให้ครับ
ค่ะ ค่ะ ไซส์นี้ก็ส่งได้แล้วเหมือนกัน
ส่งได้ครับเดินทางได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้เพิ่งมาน้องเพิ่งมา
อันนี้น่ารักเพิ่งมาน้องจะกลัวๆนิดนึงครับ น้องจะกลัวๆยังไม่ชิน
ค่ะน้องเพิ่งมา ค่ะ ถ้าพูดถึงสายพันธุ์นี้นึกถึงอะไรเลยคะ
ถ้าชิว่าล่ะครับ ก็จะเป็นคำนิยามก็หมากระเป๋าสุนัขกระเป๋าเลี้ยงในคอนโดแอบเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา ค่ะ อ่า
หรือว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบภาระเยอะกินน้อยถ่ายน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
กินมื้อนึงก็1ช้อนอะไรประมาณนี้ครับผมใช่ตั้งแต่เล็กยันโต
ค่ะ
ใช่ครับ อายุไขก็ปกติของสุนัขทั่วไป แต่ได้ความประหยัดประหยัดไปถึงว่าเรื่องค่า maintenance ก็จะเป็นค่ากินค่าใช้จ่ายค่าอาบน้ำตัดขนใช่ครับ
อ่า ตัวเล็กกันนะ
ตัวมันเล็กครับ แล้วก็
ค่ะ
สำคัญเลยแอบเลี้ยงได้ครับ ตามนิยามที่บอกเลยว่า
<laughs> ค่ะ
หมากระเป๋า
ค่ะ
ลูกค้าโดยส่วนมากจะแอบเลี้ยงซะส่วนใหญ่
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับผม ราคาเหมือนเดิมครับพี่ rate อยู่ที่ของผมครับสตาร์ทอยู่ที่
ค่ะ
8,500 9,500 แต่ว่าถ้าบอกว่ามาจากทางครอบครัวโอลิแนะนำมาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับ เดี๋ยวเรามีพิเศษราคาหลังไมค์ให้
ค่ะ
ใช่ครับสำหรับลูกค้าทุกคนครับครับ อันนี้นะครับเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลนะครับผม
ค่ะ
สุนัขจะเป็นแนวเขาเรียกว่าขี้เล่นสไตล์ขี้เล่นบุกบุกลุยลุยเลี้ยงง่ายนะครับ
อ่า ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแอร์ไม่จำเป็นต้อง
<laughs> ค่ะ
อยู่ห้องนะครับ อยู่ทุกได้ทนได้ทุกสภาพอากาศ
อ่า ค่ะ
ฝนตกแดดออกฟ้าร้อง
อ่า
จุดประทัดอยู่ได้หมดครับบีเกิลเป็นสุนัขชอบเล่นเป็นสุนัข
<laughs> ทน
hyper
ค่ะ
ครับผม
สุนัข hyper
ใช่ครับก็ทำสำหรับคนที่หาสุนัขที่แบบว่าชอบลุยๆบุกบุกบูบูนะครับดูแลตัวเองได้ดีก็จะเป็นบีเกิลครับผมเนาะพอจับหนูจับงูได้เห่าเฝ้าบ้านได้บ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
เป็นสุนัขขนาดกลางโตมาจะอยู่ที่ประมาณ1ฟุตครับก็คือประมาณ 13 นิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผมก็เป็นสุนัขพันธุ์ขนสั้นเลี้ยงง่ายดูแลง่ายครับผม
ค่ะ <laughs>
เป็นที่รู้จักกับ คนไทยหลายๆคนหลายๆกลุ่ม
ค่ะหลายๆคนค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องขึ้นชื่อเรื่องความซนบ้างอะไรบ้างใช่ครับเพราะเป็นสุนัขที่ชอบเรียนรู้ตลอดเวลา
อ่า ค่ะอันนี้ได้รับวัคซีนหรือยังคะ
ใช่ครับ อันนี้วัคซีน1เข็มครับชุดนี้อายุได้2เดือนครึ่งนะครับประมาณ70-75
ค่ะ
วัน นะครับชุดนี้ก็ราคาพิเศษครับเป็นตัวเมียล้วนๆเลยนะครับเพศเมีย3ตัวเลยนะครับราคาอยู่ที่
ค่ะ อ่า
8,500 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับช่วงนี้ราคาย่อมเยาครับผม
ขอถามหน่อยครับเป็นความรู้อะครับ
ครับครับผม
ตัวผู้กับตัวเมียสำหรับสุนัขเนี่ยความดุอันไหนมากกว่ากัน
จริงๆแล้วไม่เฉพาะเจาะจงครับว่าตัวผู้ตัวเมียไหนดูมากกว่ากันแต่โดยความเชื่อนะครับคนไทยก็จะมองว่าสุนัขตัวผู้ดูแข็งแกร่งกว่าดูดุกว่าดูอะไรกว่าแต่ด้วยสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันอย่างบีเกิลเนี่ยครับตัวผู้ตัวเมียมีค่าเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าตัวเมียให้ลูกเราได้ตัวผู้ไม่สามารถให้ลูกได้ตัวผู้อาจจะมีแอบเที่ยวแอบหนีเที่ยวนอกบ้านบ้างเวลาหมาบ้านอื่นมี heat มีเมนหรือว่าถึงฤดูผสมแต่สำหรับตัวเมียจะอยู่ติดบ้านได้ดีกว่าใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่เราเลือกว่าเราจะเลือกเอาแนวไหนเอาลูกหรือว่าเอาความสวยเพราะตัวผู้โตมาจะเด่นกว่าตัวเมียอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติ
ค่ะ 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 อ่า อ่า ค่ะ แล้วเพศผู้กับเพศเมียราคาเท่ากันไหมพี่
เท่ากันครับเท่ากันครับโดยถ้าเป็นหน้าฟาร์มเหมือนผมนะครับก็คือจะขายราคาเท่ากันไม่ว่าสุนัขพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ผู้เมียเราไม่ได้เกี่ยงแต่ถ้าเป็น
เท่ากัน ค่ะ ค่ะ
shop เล็กๆจับราคาสุนัขขายอย่างเช่นสุนัขออกมา5-6ตัวเขาเน้นแค่2ตัวผู้1เมีย1ไปขายเนี่ยเขาจะขายตัวผู้แพงกว่าตัวเมีย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบางพันธุ์ตัวเล็กก็จะขายตัวเมียแพงกว่าตัวผู้
ค่ะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นๆด้วยครับ อันนี้ก็ เป็นสุนัขที่หลายๆบ้านที่โทรมานะครับจากทางเพจครอบครัวโอริ
ค่ะ
ที่ถามหากันตามหากันบางเจ้าก็ได้แล้วบางเจ้ายังไม่ได้ก็ลองดูจาก
อ่า
EP นี้ดูนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งผลงานที่เรามีออกมาก็คือ Poodle Toy นะครับเป็นสีน้ำตาลแดง
ค่ะ ค่ะ น้ำตาล
ใช่ครับจะเป็นน้ำตาลแดงนะครับผมใช่ครับครับผมตอนนี้ก็จะเป็น
ตาลแดง ค่ะ
เขาเรียกว่าสีจะเป็นสีพิเศษของพันธุ์ Poodle
ค่ะ
นะครับก็คือจะเป็นแดงล้วนเลยไม่มีอกขาวไม่มีถุงเท้าขาวนะครับจมูกดำตาดำเท้าดำ
อ่า ค่ะ
ก็คือจะเป็นสีแดงล้วนจริงๆใช่ครับผมตัวนี้เป็นสีน้ำตาล
ค่ะ พี่น้องกันเหรอคะสองตัวนี้
คู่นี้พี่น้องกันครับผมครับพี่น้องกัน
ค่ะคอกนี้คอกนี้ได้กี่ตัวเนี่ยคะ
ข้อดีแค่2ตัวนี้เลยครับ 2ตัวนี้เลยครับน้องเพิ่งมาเมื่อวานเลย
อ๋อสองตัว ค่ะ
นะครับน้องเพิ่งมาเมื่อวานเลยสำหรับคนที่ถามหาอยู่นะครับมาแล้วนะครับช้าหมดอดได้เหมือนเดิม
ค่ะ อ่า <laughs> โอ้ ยน่ารักน่ารัก
ใช่ครับบางคนก็ ย้ำเลยครับโทรมาออเดอร์เลยครับก็คือหาให้หน่อยต้องใช้ด่วนอะไรอย่างเงี้ยต้องอยากได้ด่วนก็มีครับหลายๆคนจัดไปแล้ว
ค่ะ อ่า
ใช่ครับแต่ว่าท่านี้ตัวนี้ไม่ได้เป็นสุนัขจัดหาครับเป็นสุนัขหน้าฟาร์มของเราเอง ใช่ครับ
เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะ
จะเป็นเพศเมียทั้งคู่ครับ
อ่าเป็นเพศเมียทั้งคู่
น้องจะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของราคาล่ะคะ
ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 13,500 บาทครับ
ค่ะ
ปกติจะอยู่ที่ 16,500 นะครับเซลล์ให้เหลือ
ค่ะ
13,500 ตัวนี้ไซส์เล็กแน่นอนครับการันตีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เล็ก ใช่ครับเป็นสีล้วนไม่มีสีผสมเลย
แล้วถ้าอยากได้เพศผู้ยังพอหาได้ไหมคะเพศผู้
เพศผู้พอหาได้ครับถ้าออเดอร์มาพอหาได้แต่อาจจะไม่ใช่น้องหมาหน้าฟาร์มเราเราอาจจะชนฟาร์มอื่นให้แต่ถ้าตัวเมียคู่นี้คือของหน้าฟาร์มเราเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผม วัคซีนแล้วนะครับถ่ายพยาธิ2 ครั้ง
ค่ะ
อายุปัจจุบันเกือบ3 เดือนใช่ครับอันนี้เราลากอายุมาเลยเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่ามันเล็ก แต่น้องหมาฟันขึ้นปกติครับตัดหางตามมาตรฐานนะครับหน้าเป็นหน้าหนูหน้าเล็กเลยครับน่ารักเลย
ค่ะ
ขนอยากโศกขนหยิกสีล้วนทุกอย่างเป๊ะเลย
<chuckles> สวยสวย
ใช่ครับชุดนี้น่ารักมากครับ สำหรับคนที่ตามหาอยู่นะครับรีบโทรได้
ค่ะ
เปิด YouTube เจอ EP ใหม่ล่าสุดรีบโทรหาได้เลย <laughs> ครับผม
<laughs> สีอื่นยังพอมีไหมคะ
สีอื่นตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่มีเลยใช่ครับแต่ถ้าออเดอร์ได้ครับออเดอร์สีอื่นได้ไหมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลนะครับผม
ค่ะ
marking สวยๆเลยชุดนี้จะเป็นขาวล้วนด้านหลังเลยนะครับแล้วก็มีโมเช่เข้าที่ตาน้อง
ค่ะ โอ้โห
ใช่ครับตัวด้านซ้ายมือจะเป็นขนสองชั้นเป็นเพศผู้ส่วนตัวขนเกลี้ยงนี่จะเป็นขนสั้นนะครับจะเป็นเพศเมีย
อ่า เขาเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันครับพี่น้องกันครับคือขนกึ่งออกกับขนสั้นออกด้วยกันได้ครับ
ค่ะ อ๋องั้นเหมือนพ่อกับแม่เหรอพี่
จะคล้ายๆชีว่าเลยใช่ครับใช่ครับก็คืออาจจะเป็นพ่อขนยาวพ่อขนกึ่งแม่ขนสั้นก็ออกแบ่งกันได้เหมือนชีว่าปกติเลยครับ
อ๋อ อ่า ค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้ก็น่ารักเนาะ
ใช่ครับน่ารักครับ
ค่ะโอ้ยอายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้2 เดือนนิดๆครับ
ค่ะ วัคซีนแล
วัคซีน้แล้วครับผม
วค่ะ
ดูง่วงๆนิดนึงแอร์เย็น
ค่ะ แอร์เย็นบ่ายแล้วจะหลับค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะอันนี้
ตัวขนกึ่งด้านซ้ายมือจะเป็นเพศผู้ครับตัวขวามือของเราที่เราเห็นในกล้องนะครับจะเป็นตัวเมียครับ
อ่า ค่ะ ค่ะอุ้ยจะหลับ
ผู้หนึ่งเมียหนึ่งใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของราคาล่ะคะพี่
ราคาแจ็ครัสเซลอยู่ที่11,500ครับผม
ค่ะ
11,500 บาทใช่ครับตัวนี้จะเป็นแบบแจ็คเล็กนะครับเขาเรียกว่ามินิแจ็ค จะเป็นแจ็คไซส์ย่อมลงมา
นิสัย เขาจะเป็นยังไงคะพี่
จะคล้ายๆบีเกิลเลยครับซนสนุกขี้เล่นนะครับผม
อ่า
แต่แจ็คเนี่ยเขาจะเป็นสุนัขพันธุ์เดียวที่สามารถกระโดดสี่ขาเนี่ยสปริงตัวขึ้นมาหาเราได้เลยสูง1 เมตร
อ่า
มาตามมาตรฐานสายพันธุ์เลยครับแล้วก็แจ็คจะมีความพิเศษกว่าบีเกิลคือตรงที่ว่าน้องปราดเปรียวคล่องตัวกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ความซนไม่หนีกันมากนะครับอยู่ที่การฝึกการสอนเราแต่เรื่องการตื่นตัวรับประกันว่าตื่นตัวไวกว่าบีเกิลคล่องตัวกว่าบีเกิลใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ หลับหลับค่ะ <laughs> โอ้ยหลับหลับหลับ
<laughs> ตัวเมียตื่นตัวเดียวปลุกแล้วปลุกแล้วปลุกพี่แล้ว
ค่ะ
ตัวเมียเข้ากล้องตัวเดียว
<laughs> สน สนละ
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้องอายุตามวัยครับกินอิ่มนอนหลับเล่นก็เล่นเต็มที่
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ครับเวลาเล่นก็ฟัดกันเต็มที่เลย
<laughs>
ครับอันนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนะครับไซบีเรีย
ค่ะ
woolly coat
ค่ะ
หรือว่าไซวูฟนะครับจะเป็นสี copper
อ่า
มีทั้งตาอัลมอนด์และตาฟ้านะครับผมก็คือจะมีทั้งหมดชุดนี้4ตัวนะครับด้านบนอีก2ตัว
ค่ะ โอ
ใช่ครั้บพี่น้องกันอันนี้มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยครับผม
ค่ะ
น้องอายุปัจจุบันได้50วัน ใช่ครับมีเพศผู้เพศเมียปกติเลยหน้าอุ้มบวมๆเลยครับ
ค่ะ หน้าอุมอุมบวมบวม
ใช่ครับกระบอกปากสั้นชุดนี้สีสวย
ค่ะ
marking เข้มน่ารักเลย
ไหนไหนดูดิลูกน่ารักไหมน่ารักไหมค่ะ อ่า อันนี้ตาอะไรพี่สองตัวนี้ตา
ตัวนี้จะเป็นตาอัลมอนด์ครับผม
อัลมอนด์นะสองตัวนี้นะค่ะ
ใช่ครับถ้าตาฟ้าจะอยู่ด้านบนด้านบนมีตาฟ้าตาอัลมอนด์
ค่ะ แล้วราคานี้เท่าไหร่พี่
ราคาอยู่ที่ 13,500 ครับราคาเบาๆเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปจ่ายครับ 18,000 20,000 22,000 นะครับผมเซลล์ให้เลย
ค่ะ
13,500 บาทเลือกตัวได้เลยครับใช่ครับ ราคานี้ก็คุยเรื่องจัดส่งได้นะครับถ้าไม่ลดเราอาจจะจัดส่งฟรีหรือว่าถ้าลดไปก็ขอค่าจัดส่งเพิ่มบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผมเพราะว่าราคานี้ใช่ครับเราดูแลเป็นราคาพิเศษให้เลย
รายละ ค่ะ
ตัวนี้น้องน่ารักครับ
อ่า
ป้ามา
รายละเอียดก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้นะคะ
ได้เลยครับ add ไลน์หรือว่า
ค่ะ
เพิ่มเบอร์ทางไลน์นะครับจะขึ้นว่านัตตี้นะครับสามารถพิมพ์มาบอกก่อนว่าดูสุนัขอะไรถ้าตัวผมจังหวะอยู่ร้านวิดีโอคอลดูตัวน้องได้เลยสดๆจากทางวิดีโอคอลได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทางไลน์เลือกตัวก่อนได้ครับ
อันนี้ก็คอกเดียวกัน
ห้องเดียวกันครับพี่น้องกันเลยพ
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตาสีฟ้า
ี่ ตาฟ้าจะอยู่ด้านในตัวนี้ครับตัวนี้ตาฟ้าเนี่ยครับ
อ๋อตาฟ้า อันนี้ตาฟ้า
จะเห็นชัดเลยว่าตาฟ้าใช่ครับอันนี้เป็นตาอัลมอนด์
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยครับ ใช่ครับผม
คอกนี้มีสี่ตัว
ห้องนี้มีพี่น้อง4ตัวครับ
ค่ะ ตาฟ้าก็ราคาเดียวกัน
ไม่โกงราคาครับเหมือนเดิมครับมาจากในเพจยินดีลดให้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเพศผู้เพศเมีย
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวนี้คนก็มีนิยมตาฟ้าบ้างไม่ฟ้าบ้าง
ก็ราคาเดียวกัน อ่า
แล้วแต่สมัยก่อนตาฟ้าอาจจะแพงกว่านะครับแต่เราก็ไม่เคยอัพราคา
ค่ะ อ่า
ใช่ครับราคาเดียวกันคือเอาง่ายๆว่าลูกค้าเลือกก่อนได้ก่อนมากกว่า นะครับ
โตเต็มวัยเนี่ยสามารถที่จะใหญ่กว่านี้ได้เยอะไหมพี่
ใหญ่ครับไซบีเรีย woolly coat หรือว่าไซวูฟเนี่ยครับจะใหญ่กว่าไซบีเรียทั่วไปปกติประมาณ 1-2 นิ้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ครับขนจะหนากว่าแต่เรื่องสภาพอากาศคือน้องเกิดในบ้านเราแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแอร์นะครับเลี้ยงอากาศทั่วๆไปได้นะครับสุนัขทุกตัวของทางฟาร์มเราเหมือนเดิมครับมีการประกันสุขภาพให้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับมีการลงทะเบียนประกันให้ทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าลูกหมีนะครับเป็นสุนัขพันธุ์ปอมนะครับ
ค่ะ ลูกหมี
ปอมเมอเรเนียนสีครีมอายุ3เดือนนะครับตอนนี้เป็นลูกหมาที่บ้านเอง
โอ้ยน่ารักค่ะโอ
นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่บ้านเราเองเลยน่ารักครับรับประกันว่าตัวไม่ใหญ่หน้าหวานแท้ๆเลย
้ย อ่าค่ะโอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยน่ารัก
โชว์เต็มที่เลย
ค่ะโอ้ยดูดูดูได้
<laughs> ลูกหมี
กี่ตัว
ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับเป็นลูกโทนอ้อกมาแค่ตัวเดียวใช่ครับใช่ครับเป็นลูกโทนตัวเดียวสำหรับใครที่เป็น
โอ ยลูกโทนค่ะ โอ้ย
FC เรานะครับทาง Nutty Baby Dog หรือว่าติดตามอยู่นะครับก็สามารถ
อ่า ค่ะ
แบ่งปันสายพันธุ์ดีๆไปเลี้ยงได้นะครับ อันนี้เป็นลูกสุนัขที่บ้านเราเอง
ค่ะ โอ้โห
กระดูกใหญ่ขาใหญ่ครับ
อ่าดูดู
หูจมตากลมครบเลยครับ น่ารัก ตอนนี้อือฉี่ไปที่เป็นทางเรียบร้อยแล้วด้วย
<laughs>
แต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงลูกรักครับ <laughs> ตัวนี้เปิดไว้ที่
อ่าฝึกแล้ว อ๋อประมาณ
35,000 นะครับผมเปิดอยู่ที่
ค่ะโอ้
35,000 บาทแต่ราคาต่อรองได้นะครับ สุนัขมีใบรับรองสายพันธุ์ครบ พร้อมประกันสุขภาพและวัคซีนครบครับ
ค่ะ เพศผู้หรือเมียนะคะ
ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ
อ๋อเพศผู้อุ้ยดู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 
ลูกหมี ลูกหมี
อ๋อชื่อตั้งชื่อให้แล้วใช่ไหม
เรียกว่าลูกหมีครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้
ค่ะ
อันนี้จะขี้อ้อนอ้อนมาก
<laughs> อ่าค่ะโอ้โหโอ้โหดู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 น่ารัก
รับประกันว่าเล่นกล้องครับ
สวยเนาะ
present ตัวเองจังเลย
อ๋อ ดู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 
<laughs>
ฮ่าฮ่าดูดูดู
น่ารักครับ ครับ
<laughs> โอ้ย การอาบน้ำนี่คือไงเนี่ยพี่ต้องอาบบ่อยไหม
ตัวนี้ที่ถ้าจริงๆแล้วลูกค้าเลี้ยงจริงก็ถ้าปอมเมอเรเนียนนะครับส่วนมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยมันไม่ได้เลอะเทอะเยอะหรือว่าไม่ได้สกปรกเนี่ยสักเดือนละครั้งก็เพียงพอหรือว่าเดือนหนึ่งสองครั้งก็เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ โอ้
แต่ถ้าเราไม่ได้มีไดร์เป่าขนหรือว่าไดร์เป่าผมน้องเองก็สามารถเข้าร้านได้ครับ
ย ค่ะ
ครั้งหนึ่ง150 ถึง 200 บาท ดูแลขนน้องได้
ค่ะโอ้
ตัวนี้โตมาสามารถตัดเป็นทรงหน้าหมีทรงบลูทรงอะไรได้หมดเลย
ย
แล้วประกันหน้าสั้นครับ
<laughs>
อายุจริง3
ค่ะ
เดือนนะครับ
อ๋อ3 เดือน
อายุจริง 3 เดือนได้เลยตัวนี้ครับผมฟันเต็มปากและวัคซีน2เข็มแล้วน่ารักมาก
ค่ะ อ่า
ลูกหมี
อ่าดูเสียงอ่า
ลูกหมี ลูกหมีโชว์เหรอ ลูกหมี
<laughs>
โชว์เหรอ
พ่อเขาสีอะไรพี่
ตัวพ่อสีครีมครับตัวแม่
ค่ะแล้วแม่
เป็นสีส้มครับ
อ๋อเลยออกมากึ่งกึ่งเหรอคะ
แต่ว่า ใช่ใช่ครับ ตัวจะสีไปทางพ่อมากกว่าครับ
อ่า อ่าค่ะ
ใช่ครับ แต่น่ารักครับ การันตีเลยว่าสวยจริงตากลมมาก
ค่ะ อ่า
น่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์เป็นอเมริกันบูลลี่นะครับผม
ค่ะ
ไซส์ pocket นะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม ตอนนี้จะเป็นสีblue tan นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า blue lilac นะครับ ก็คือส่วนตัวเขาจะเป็นสีเทาหมดเลย แล้วก็ถุงเท้าจะเป็นสีออกน้ำตาลกลีบบัว
อ่าตรงเท้าอะนะ
ใช่ครับ มีถุงเท้าสี่ข้างเลยน่ารักครับผม
อ่า <laughs> มีถุงเท้า
ซื้อช่วงนี้แถมทองด้วยครับผม เป็นโปรพิเศษซื้อแถมทองใช่ครับเนี่ยครับจะเป็นทรงแบบเตี้ยๆตันๆนะครับ
<laughs> ให้ไปทั้งนี้เลยใช่ไหมแถมทอง
เป็นไซส์ pocket
ค่ะ อ่า
นะครับขนจะเป็นกำมะหยี่คล้ายๆไทยหลังอานเลยครับ
ค่ะ
เลี้ยงง่ายอยู่บ้านเราอยู่ง่ายครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราใช้แค่ผ้าชุบน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เลยใช่ไม่ต้องทำความสะอาดน้องบ่อย
โอ้
เป็นหมาขี้เล่นนะครับ
ค่ะ
ดูดุดูโหด
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยใจดีครับ
อ่า
เพราะว่าเขาคือเป็นพันธุ์อเมริกันบูลลี่
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ ไม่ใช่สุนัขพันธุ์พิทบูลใช่ครับผม
ค่ะ <laughs> โอ้ยอายุเท่าไหร่นะคะตัวนี้
ตัวนี้อายุจริงได้3 เดือนครับผม
ค่ะแล้วในเรื่องของราคา
แต่เรายังไม่ได้ตัดหูนะครับ แล้วแต่ลูกค้าพิจารณาเรื่องการตัดหู อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 25,000 บาท ใช่ครับใช่ครับ
25,000
25,000 บาท น้องเป็นเพศผู้ครับผม
ค่ะ
วัคซีน2เข็มถ่ายพยาธิแล้วนะครับผมใช่ครับ
ค่ะ
น้องน่ารักครับ ราคาสามารถต่อรองหรือว่าคุยกันได้ตามปกติเลยครับ
ค่ะ
ไหวที่เท่าไหร่บอกเราได้ครับ น่ารักครับ น่าเลี้ยง ในนาม Nutty Babydog นะครับผมร้านตั้งอยู่ที่โซน
ค่ะ
D Dog นะครับ โซน D ซอย
ค่ะ
7 นะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับ 11 โมงถึง 5 โมงเย็น แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับผม
ค่ะ
เบอร์โทรที่ติดต่อได้คือ 0804553355 นะครับผม
ค่ะ
0804553355 นะครับผม
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหม
ลูกค้าเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ เอาเบอร์เราใส่เข้าไปในคำว่าค้นหา
ค่ะ
ID ได้เลยครับ จะเด้งขึ้นมาว่า
ค่ะ
Nutty สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยก่อนได้นะครับ
ค่ะ
สุนัขที่ลูกค้าเห็นในแต่ละ EP เนี่ย ถ้าไม่มีหรือว่าหมดแล้วสามารถสั่งจองหรือว่าสั่งเพิ่มได้ เราสามารถจัดหาจนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับผม
ค่ะ
และเราบริการหลังการขายเต็มที่ ด้วยการรับประกันสุขภาพสุนัขปรึกษาตั้งแต่สุนัขเล็กยันโตนะครับผม
ค่ะ
ยังไงถ้าไลน์มาตอบช้า หรือว่าไม่ค่อยได้ตอบยังไงก็โทรด่วนได้นะครับเพราะลูกค้าช่วงนี้เราเยอะจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ได้ตอบใครหรือว่ากระโดดข้ามไลน์ใครไปก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าลูกค้ามีอะไรเร่งด่วนสามารถโทรตามเบอร์โทรได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงผมฝากร้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวโอริมีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ eclectus ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนก lovebird cockatiel ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel และก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus นกฟินช์ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักร ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิด มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพไว้ด้วยค่ะ